สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะกำลังจะเข้าเมืองกันนะคะเราจะเข้าเมืองกันนะคะก็พอดีมัวทำอะไรตาไลเพลินไปหน่อยนะคะเลยออกช้าเลยนะคะแล้วก็ดูแดดสิทุกคนดูแดด <laughs> แดดร้อนแท้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะแดดร้อนอย่างเงี้ยดีนะถ่ายภาพสวย <laughs> หลายคนคงคิดในใจว่าเออมึงมึงสวยอยู่คนเดียวเถอะวันนี้นะร้อนจะตายห่าอะไรเงี้ยแต่ก็ร้อนนะคะแต่ว่ามันก็ก็ดีนะคือจริงๆกี้เป็นคนที่ชอบอากาศร้อนอยู่แล้ว คือเป็นคนกลัวหนาวไงเลยไม่ค่อยชอบอากาศหนาวเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเมืองกันนะคะไปไหนไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราไปในส่วนของเอ่อวัดพระศรีสรรเพชรใช่ไหมคะไปวัดพระศรีสรรเพชรไปวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรแล้วก็ไปในส่วนของศาลหลักเมืองที่จังหวัดอยุธยาสามที่เลยนะคะวันเดียวคือเมื่อวานเนี้ยคือกี้แบบเก็บแต่ภาพแทบไม่ค่อยได้พูดเลยนะคะเก็บแต่ภาพแทบไม่ค่อยได้พูดเลยเพราะว่าถ้าต้องพูดไปด้วยทำไปด้วยเนี่ยมันก็โอ้โหเผลอๆเป็นวันน่ะนะคะในขณะแค่ถ่ายภาพอย่างเดียวเนี่ยก็โอ้โหเข้าไปค่อนวันแล้วเหมือนกันนะคะคือเก็บเก็บรายละเอียดมาให้มากที่สุดนะคะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดจะมาเที่ยวอยุธยาในช่วงเวลานี้นะคะอยากจะมาเที่ยววัดพระศรีสรรเพชรก็จะได้เห็นว่าทำไมนะเขาถึงได้มากันนะคะสวยจริงๆนะ คือกี้กำลังจะบอกว่าวัดพระศรีสรรเพชรเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะข้ามถนนนะคะเลยต้องหันไปมองหน่อย คือวัดพระศรีสรรเพชรนี่สวยจริง สวยจริงค่ะ เอ่อจุดที่เด่นๆก็คือเจดีย์สามองค์ ที่บรรจุพระบรมอัฐิของกษัตริย์ของอยุธยานะคะอยู่ในนั้นแหละทั้งสามพระองค์เลยนะคะเอ่อ คือ ไม่ว่าจะเดินไปจุดไหนมันสวยหมดจริงๆนะ แต่เสียดายนะคะเวลาที่เราเดินเข้าไปด้านหน้าเนี่ยเราเก็บภาพมุมกว้างสามองค์ไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่าคือกี้ไม่ได้มีแบบเลนส์คือกี้ไม่ได้แบบมีกล้องถ่ายรูปเหมือนคนอื่นเขาแบบนั้นไงที่แบบว่าเลนส์เขาจะยาวแล้วเขาสามารถเก็บภาพได้หมดเลยเลนส์เขาเรียกเลนส์วายใช่ไหม ใช่ไหมเขาเรียกเรียกถูกไหมเนี่ยเรียกผิดเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสาวกคนถ่ายภาพแบบเอ้ยมึงอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยเราไม่ใช่พวกสายกล้องนะคะเราไม่รู้หรอกว่าคือยังไงแต่ว่ารู้แต่ว่าถ้าเลนส์มันยาวหน่อยมันก็จะเก็บภาพได้หมดไงทีนี้เวลาเราจะเก็บภาพเราก็ต้องใช้แบบถ่ายวิดีโอนะพาโนรามาเอาหรือไม่ก็ไปยืนทะแยงทะแยงเอานะคะแต่อย่างที่บอกว่าวัดพระศรีเนี่ยสวยจริงๆนะคะคือบางมุมเนี่ยคือถ่ายตรงๆถ่ายตะแคงถ่ายข้างหลังถ่ายข้างหน้าสวยหมดแม้กระทั่งนะเข้าไปตามวิหารต่างๆนะคะคือปัจจุบันนี้วิหารหรือว่าอุโบสถเนี่ยมันมันถูกทำลายไปหมดแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเหลือช่องหน้าต่างช่องอะไรเงี้ยไปแอบส่องๆถ่ายนะคะยังสวยเลยของคืออะไรคือมันสวยมันก็คือสวยจริงๆเนอะคืออย่างที่บอกเนอะของอะไรที่มันแบบ มันมีคุณค่าในตัวของของมันเองเนี่ยยังไงยังไงมันก็ไม่มีทางจะหนีพ้นสายตาไปได้หรอกมันก็จะสวยอยู่แล้วนะคะโอเค วันนี้เนี่ย คือกี้ไม่รู้ยังไม่รู้เลยนะว่าจะไปตรงไหนนะจริงๆใจจริงอยากไปห้องสมุดนะคะอยากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในบางส่วนนะคะอย่างที่บอกว่า อยุธยาเนี่ยนะโอ้โห คือทำให้กี้ลุกขึ้นมาแบบกระตือรือร้นมากนะคะคือเหมือนกับ เรารู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยที่เราคิดว่าเรารู้แล้วอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าอย่างเงี้ยคือมันมันสนุกนะมันมีมันรู้สึก รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่เราแบบไปตรงนี้เราไปเห็นเฮ้ยนี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเอาจริงนะประวัติต่างๆเนี่ยมันมีมันมันส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบหลายกระแสเนอะมันจะมีประวัติสักกี่ที่กันเชียวที่แบบแบบมาทางทางเดียวเลยแล้วก็เชื่อไปในทิศทางเดียวกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะส่วนมากคือมันสืบค้นไปไม่ได้ไงพอมันไปไกลไกลไกลแบบพศไกลๆไปแล้วเนี่ยเอกสารทั้งหลายเมื่อก่อนมันไม่ได้มีมันไม่ได้มี memory card เหมือนทุกวันนี้นะคะสมัยนี้สมัยนี้เขาไม่ได้เรียก memory card แล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเรียกผิดแน่เลยอ่ะน้องๆที่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่อ่ะเดี๋ยวนี้ไอ้ตัวเก็บข้อมูลเขาเรียกอะไรอ่ะเรียก mem เหมือนเดิมปะพี่ยังเรียก mem อยู่เลยนะ <laughs> เออเรียก mem อยู่เลยเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นอะไรเราไม่รู้นะแต่สมัยก่อนนะคือเราเก็บอะไรเก็บใบลานใช่ไหมใบข่อย เอ่อเขียนใส่กระดาษไม้ไผ่โอ้ย้อนยุคไปคือพวกนี้มันก็สูญสลายไปตามกาลเวลาไงมันก็เลยทำให้แบบ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้กี้แบบ สนใจในประวัติศาสตร์จริงๆนะคือเราสนใจมานานมากแล้วแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวไงว่าสมัยก่อนตอนที่เราแบบเรียนเรียนหนังสืออยู่อ่ะ คือมันจะมีวิชาหนึ่งเขาเรียกวิชาแนะแนวถ้าทุกคนจำได้ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะชอบแนวแนวเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเรารู้แค่ว่าเราสนใจแล้วเราก็มีความใส่ใจกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากคือเหมือนกับว่าเรื่องบางเรื่องเราก็รู้เองโดยที่เราแบบเออเหมือนแบบเรารู้เองอ่ะมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะสัญชาตญาณปะใช่ไหมเหมือนเรารู้เองเราใส่ใจเองกับสิ่งที่เราสนใจ ทีนี้ตอนนั้นอ่ะ วิชาเลือกมันก็ไม่ได้มีมากมายนะคะในรุ่นของที่ตอนกี้เรียนตอนนั้นนะนะมันทำให้เราแบบไม่รู้ว่าเราควรจะต้องไปต่อสายอะไรแล้วก็เอาจริงนะในยุคนั้นน่ะ กี้ว่าคนที่จะไปเรียนโบราณคดีน่ะนะมันก็ต้องคนแบบมีตังค์หน่อยอ่ะบ้านมีตังค์หน่อยอ่ะคือจบมาก็ คือไม่มีงานทำก็คงไม่น่าจะเป็นไรมั้งอะไรเงี้ยอันนี้ความคิดของของเรานะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคือคนที่จะไปเรียนเรียนเรียนต่ออะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเรียนสายอาชีพกันไงจะได้ทำงานเร็วถูกไหมคืออย่างกี้เนี่ยกว่าจะฝ่าฟันบุกป่าฝ่าดงเรียนสายสามัญมาได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะทางบ้านก็ไม่ค่อย happy ที่จะให้เราเรียนสายสามัญบนเงื่อนไขว่าแล้วเรียนแล้วไปต่อปริญญาตรีแล้วใครจะส่งเสียเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบต้องขวนขวายดิ้นรนแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราได้เรียนในในสิ่งที่เราอยากจะได้เรียนแต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เราได้เรียนมาเนี่ยมันมันใช่หรือยังมันก็ใช่อยู่แต่มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไงเราก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างที่เราประสบไอ้ที่เราเรียนเรียนมามันก็เอามาใช้กับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ได้หมดเลยนะคะวิชาวิชาทุกวิชาที่เราเรียนมาขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่สอนเรามานะคะแล้วก็อย่างที่บอกไงว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันน่าสนใจมันน่าค้นคว้าคือคนถ้าพูดภาษาแบบเขาเรียกอะไรนะภาษาแบบให้เข้าใจแบบดูดีเขาก็จะเรียกว่าเป็นคนที่ชอบสนใจในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาติเพื่อจะสืบสานวัฒนธรรมให้ดีงามต่อไปเอาจริงนะแต่ถ้าถามกี้ตรงๆนะ <laughs> กี้แบบใช้ใช้คำง่ายๆเลยนะคือกี้เป็นคนอยากรู้ คือถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าอะไรเผือกไหม <laughs> คือเราเป็นคนอยากรู้เป็นคนอยากรู้ไงยิ่งยิ่งยิ่งอะไรที่มันแบบเฮ้ยมันสืบค้นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันยิ่งอยากรู้อย่างเงี้ยเราเราเป็นคนแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเออว่ะประวัติศาสตร์นี่เป็นอะไรที่มันน่าสนใจจริงๆนะอย่างเรื่องราวบางอย่างที่ทุกวันนี้ยังไม่มีคำตอบอย่างเงี้ยคือกี้ก็อยากรู้นะคืออยากรู้อ่ะอยากรู้ศึกษาอ่านหนังสือใครมีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาไปอ่านไปส่องไปอะไรเขาอยู่ตลอดเวลานะคะอย่างที่บอกว่าก็คนที่เขาทำเรื่องประวัติศาสตร์ทุกวันนี้เราก็เราก็ดูเขาอยู่นะคือเหมือนกับว่าเราเราทำเราทำ เราพาทุกคนไปเที่ยวแบบนี้เราก็ต้องศึกษาข้อมูลอะนะต้องศึกษาข้อมูลจากคนที่เขามีความรู้แล้วก็อย่างที่บอกขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ให้เราไปส่องดูเขา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกันดีกว่านะคะไปไหนยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ยวันนี้คือแต่ไปไหนไม่ได้ไกลหรอกค่ะต้องอยู่แต่ในเมืองเพราะว่าเราออกมาเย็นขนาดเอ่อออกมาเที่ยงแล้วเนี่ยนี่เที่ยงแล้วเนี่ยจะเที่ยงแล้วนะก็จะไปถึงก็คงเที่ยงไงมีเวลาประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยกี้ก็ไม่อยากจะให้เวลามันสูญเสียไปนะคะก็มีเวลาก็พยายามจะมาอัปเดตคลิปให้ทุกคนอย่างที่บอกว่า ที่ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามจริงเลยนะขอบคุณมากๆจริงๆอ่ะขอบคุณมากคือไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าใครที่ติดตามอยู่ก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของเราให้ให้ให้กี้ด้วยละกันนะคะคือก็ อยากให้เราไปตรงไหนหรือว่าตรงไหนที่เราพาไปแล้วหรืออะไรเงี้ยคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยตรงเนี้ยทำไมไม่เดินไปตรงนั้นอีกมามาคอมเมนต์บอกได้นะอย่างที่บอกว่ามีคนมาคอมเมนต์บอกกี้หลายๆเรื่องนะบางทีบางอย่างเราไปเราก็ไม่รู้หรอกอย่างบางคนเขาก็จะแบบคอยมาบอกเราบอกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เออเราก็ไปสืบเออว่ามันเป็นแบบนั้นจริงว่ะ <laughs> มันอย่างนี้อย่างที่บอกว่าคือข้อมูลเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าอย่างที่ว่าเราอาศัยว่าหนึ่งเราลงพื้นที่ก่อน ลงพื้นที่เสร็จอะไรที่มันเป็นข้อมูลบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยังไม่ใช่หรือมันยังไม่อะไรก็มาหาข้อมูลใหม่ไปใหม่อีกนะคะบางที่เนี่ยทำคลิปหลายรอบมาก บางที่ทำคลิปหลายรอบถ้าทุกคนไปย้อนดูวัดมหาธาตุนี่ไปหลายรอบนะคะเอ่อวัด ศรีสันเพชรวัดพระศรีสันเพชรก็หลายรอบวัดบางคนนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นวัดที่อยู่รอบๆนอกอย่างวัดใหญ่ วัดชัยวัดชัยก็ถือว่าไปบ่อยนะคะพุทธไทยสวรรค์ไปบ่อย วัดเอ่ออะไรนะคือคือวัดที่อยู่ในโซนข้างในอ่ะมันมันจะค่อนข้างแบบเดินทางง่ายคือเราไม่ต้องเสียเวลาเพราะเพราะกี้ไปเนี่ยกี้ใช้เวลาในการไปไปหมกไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นนานเป็นวันๆนะคะบางที่เป็นวันบางที่หลายวันโอเครถที่กี้กำลังจะเข้าเมืองมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเมืองนะคะโอเคนะตามมานะ